วันนี้เราจะมา mix and match เสื้อผ้าแบบเบสิกสุดๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Rina Journey นะคะ วันนี้เราก็จะชวนมาแต่งตัวค่ะ แต่ว่าเป็นการแต่งตัวในสไตล์สีขาวดำ เพราะว่าเราอะชอบแต่งตัวด้วยเสื้อสีขาวดำมาก แล้วก็รู้สึกว่าเออมันแบบเรียบดีง่ายดี วันนี้ก็เลยจะมาลองหยิบเสื้อผ้าในตู้นะคะ มา mix and match เป็นโทนสีแบบขาวดำให้ได้ดูกัน เผื่อว่าจะเป็นไอเดียให้หลายๆคนไปทำตามค่ะ เริ่มแรกมาดูกันก่อนดีกว่าว่าวันนี้เสื้อผ้าที่เราจะหยิบมา mix and match มีอะไรบ้างนะคะ ชิ้นแรกเนาะง่ายๆ เบสิกเบสิก เสื้อเกาะอกสีดำค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เสื้อสายเดี่ยวสีขาวค่ะ เบสิกเบสิกเหมือนกันง่ายๆเนาะ มีลูกไม้หน่อยเพิ่มความหวาน นิดนึง ประมาณนี้ หลายๆลูกไม้ขอบๆอันนี้เราว่ามันก็เป็นของไปง่ายดี คือมีเสื้อข้างในสักตัวหนึ่งเดี๋ยวหาเสื้อคลุมหรือใส่กับกางเกงอะไรอย่างเงี้ย เราว่ามันก็ได้ลุคสบายๆ ไอเทมถัดไปเป็นนี่ค่ะ เสื้อเชิ้ต มันจะดูยับยับหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นผ้าลินินค่ะ ตัวนี้เป็นเสื้อเชิ้ตของ Uniqlo นะคะ เราจำได้ว่ามันก็ไม่แพงมาก แต่คือซื้อไว้เนี่ยเรารู้สึกว่าตัวนี้กันตายมาก ใส่บ่อยมากๆ ใส่ทั้งแบบใส่เป็นตัวเดียวเดียวๆ แล้วก็แบบถกแขน หรือบางทีก็เอามาใส่คลุมเสื้อสายเดี่ยวคลุมเสื้อเกาะอก เราว่ามันสะดวกมากๆ ควรมีไว้ติดตู้ค่ะ ไอเทมสุดท้ายของโซนเสื้อนะคะ ที่เราจะเอามา mix and match ในวันนี้ ก็คือตัวนี้ แจ็คเก็ตยีนค่ะ ตัวนี้เป็นแจ็คเก็ตยีนส์มือสองนะคะ เราซื้อมาราคาน่าจะประมาณ สองร้อยสามร้อย อย่างเงี้ย ตามตลาดนัดมือสองค่ะ ก็ที่ชอบตัวนี้เพราะว่าเราว่าความยาวมันพอดีกับการใส่เป็นเสื้อคลุมคลุมตัวข้างนอกนะคะ จริงๆเรามียีนสองตัว คือตัวนี้ที่ความยาวประมาณเอว กับอีกตัวหนึ่งที่ใส่เราจะยาวๆหน่อย ตัวนั้นเราไม่ค่อยนิยมเอามาคลุมเท่าไหร่ เพราะว่าเนื้อมันเป็นอีกแบบนึงเป็นเนื้อบางๆ ตัวนี้จะเป็นแจ็คเก็ตยีนที่ค่อนข้างหนา แล้วก็เราแนะนำว่าถ้าเกิดแบบอยากใส่คลุมอะค่ะ มันก็ไม่ควรจะยาวมาก เพราะว่ามันดูไม่ค่อยสวยเนาะ แต่ก็ต้องลองลองแบบลองเอามาแมทช์ดูว่าเออตัวนี้เข้ากับตัวนี้ไหม เดี๋ยววันนี้เราลองแมทช์ดูนะคะว่าตัวนี้มันจะไปได้กับอะไรยังไงบ้างค่ะ ต่อไปเป็นกางเกงนะคะ อันนี้กางเกงผ้าฝ้ายผสมลินินค่ะ ก็เรียบๆธรรมดาเนาะ แต่ค่อนข้างจะบางหน่อยเวลาใส่ก็อาจจะต้องใส่ซับในค่ะ แต่เราว่ามันใส่สบายดี เหมาะกับการเที่ยวทะเล แล้วก็กางเกงอีกตัวหนึ่งที่จะเอามา mix and match ในวันนี้นะคะ ก็คือ กางเกงยีนค่ะ ยีนขาสั้นธรรมดาธรรมดานี่แหละ อีกชิ้นหนึ่งที่เราจะแนะนำในการ mix and match นะคะ ก็คือ dress dress ที่เราเตรียมมาวันนี้เป็น dress สีขาวนะคะ อารมณ์ทะเลทะเลหน่อย เห็นไม่เต็มเนาะ เดี๋ยวใส่ให้ดูค่ะ อย่างที่บอกไปเสื้อผ้าที่เอามา mix and match ก็จะเป็นสไตล์เรียบๆง่ายๆ สีขาวๆดำๆเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดเสื้อผ้ามันเรียบแล้วเราก็คิดว่ามันก็จะต้องมีรองเท้าแหละที่เด่น รองเท้าที่เราเลือกมาวันนี้ก็มีคู่นี้ค่ะ รองเท้าบูท เราว่ารองเท้าบูทเนี่ยมันแบบ เออไปกับอะไรก็รอด เหมือนกับว่าใส่กับเดรสก็ดูเด่นดี ดูเท่ๆเก่าๆหน่อย หรือว่าจะใส่กับกางเกงก็ได้นะคะ คู่นี้เป็นบูทมือสองที่เราชอบมาก ชอบตรงที่มันมีลายข้างหน้าอย่างนี้ ดูแบบ ดูเก่าขึ้นมาเลยทันทีนะคะ แล้วก็ข้างๆเป็นซิปรูดแบบนี้ เชือกก็คือแต่งไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ จริงๆไม่ได้ไม่ได้ใช้อะ เวลาใส่ก็ใช้รูดซิปเอาค่ะ สะดวกดีเหมือนกัน อ่ะ ดูของที่มีกันไปครบแล้ว เดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันดีกว่า
อันนี้ก็เรียบๆสบายๆค่ะ ชุดนี้พร้อมไปคอนเสิร์ตร็อกละ โทนขาวๆก็จะสะอาดตาหน่อย ลองแมทช์กับแจ็คเก็ตยีนดูบ้าง เอาเชิ้ตผูกเอวก็จะเปรี้ยวขึ้นมาเลย บางทีเดรสตัวเดียวก็เอาอยู่ละ ใส่แจ็คเก็ตคลุมให้ฟีลเท่ๆนิดนึง
สำหรับคลิป Mix and Match เสื้อผ้าแบบเบสิกสุดๆของเราในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Rina Journey ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ